สวัสดีครับ โยผมเบาอัดเบาคิวเบาเฟรมคือเก่าแล้วครับนี่
นะจ๊ะ
นี่เบาเฟรมเดี๋ยวเบาเฟรมสิเอาห้างนี้นะครับ
แมนบ่บัว
เบาเฟรมโชว์สันว่าไรเดี๋ยวจะให้เบาคิวนะครับเพราะมันเป็นต้นน้ำ
หัวสั่งนะครับ
ให้เบาเฟรมออกผลงานโซ่นะครับห้างกันห้างกันนกเอี้ยงมัน ให้เบาห้างมัน
นะครับ ไปซื้อมาบูไปเนาะ
อยู่ใน
สั่ง
เดี๋ยวไปแต่งใส่เบาเฟรมเหมือนกันมันยังสีเร็ว
นี่ครับผม ต้องช่วยกัน
อ๋อมันมันเป็นน้ำนะครับมันต้นน้ำ
หัวสั่งนะครับ
สู่เดินกับอยู่หันอีกแล้วบ่สูงบ่สูงบ่คิวเอาไงเขากองลงมาโอ้โหสวดสีได้เมียงนี่ มันบ่สูงอยู่แต่มันน้ำ
นี่พี่เจ้า
เอานี่
คิวเห็ดคิวคิวตามซอยไปคุยไทย
เดี๋ยวผมติดตามให้เบาเฟ
ได้เบา ได้เบาคิวเบาเฟรมจัดการนะครับเดี๋ยวผมจะไทย
อูดอูดอูดได้อยู่แต่ว่าอันเนี้ยเจ้าสิบูไปยังไง หัวสั่ง
ไม่ยากดอก
ไม่ยากดอก
บ่เกินหรอก <laughs> ที่นี่เนี่ย
ใจดอก
อันอันน้องอูดเดี๋ยวไม่ต้องมาสนใจนะครับเขาบ่เป็นสปอนเซอร์
แม่นครับ
โอเคครับตามนั้น แล้วก็ ก็ไฟอยู่ใส่ครับพี่ทั้งหลายเลยอะ
ไฟคิวมีดิ ไฟเท่าไหร่อันดอก
เดือดไปมันบ่มองให้เดือด
เฮ้ยเย็นเย็นเข้า
ไฟคิวมีวะ
ยังไม่ได้ตัดแล้วอยู่
คิวไฟมีวะ
ก็ต้อง
เรามีเอาให้มีเพิ่งจก
ตัดก็ตัดให้มันมันรู้ ลบลบ
ว่าทางหมดแดงกับหลายเลยครับนี่
ดึงออกไป
เชี่ยทางทางตัว
ดึงออกไปดึงออกไป เออ
ไม่อยากถามบอกดอก เหนียวสมัยแต่ งาใหม่มันยังไงเนี่ยเจ้าหาเบิ่งบ่
เกินใจหรอก
เหนียวตุยมันยัง อย่าอยู่ไก่มันเด็ดขาด ส่งขาดดากได้ก็ยังทุ่มเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพายามเข้าไปซ่องมือไก่ อนุญาตเคลียร์พื้นที่เคลียร์ทางงานกัน
ทางนี้ก็นะ
เออเออเออ
ง่ายกว่ากัน
นี่ยังไง
เออ
ทางนี้ก็ ไม่ปันเลยวะ
เป็นท่านให้เป็นจุดเขาได้เลย
เดี๋ยวพา ขอเบิ่งไกลๆน้ำเบาคิว ขออนุญาตเคลียร์ทางกัน
ประมาณนี้ ข้างห้องสิบูเขา
โอ้โอ้อูดอูดอูด สำแดงดีอยู่เด่นนะ ส่งสีสำแดงดีอยู่เด่น
น้องอูดอยู่ใส่ น้องอูด
แต่ว่าทางนี้เขาได้วะ
เออ
คิดว่าเป็นทางนี้
เขาเป็นสีอันนั้นปะ มันสีสำแดงดิบอยู่
อากาศมันอยากร้อนเห็นป่ะมันอยากสำแดงฤทธิ์อยู่เด้ครับเนี่ย
มันอยากตีดักแล้วนะครับ
ไงครับมันอยากที่ตีดากใช่หรอ นี่ก็ถือว่า
ถือว่าต้องฟาอูดนะครับ
ถือว่าต้องใส่
มันจะอูด
ลงก้นอย่างน้อย ห้องบอูดมันห้องบอูดมันสิอูดห้อง
แม่นครับ
เห็นป่ะบินแล้ว เห็นป่ะครับบินเลยเห็นนะ
โอ้ยอืดก็ติด
ติดเป็นยังติด
อยู่ได้ให้
คือจูดดากอะ
ลม
จูดดาก เผาดาก
เอามาตั้งพี่เอามาตั้งพี่
ปาดทางงาม โอ้ยโอ้ย
เอามาตั้งพี่
เกิดห้าง งามแห้งนะครับผมงามแห้งงามแห้ง
โอ้ตัวมันมือดิ
ปืดงามแห้ง
พอเราไปหนูแดงสลับเปิดทางให้ไทยนะ
ปาด ครับเปิดทางกันนะครับผม
ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะเนี่ย เออ สิพาท่านผู้ชมเบิ่งเนี่ย
มันจะต้มข้างใน
เดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งข้างในครับผม เนาะ
นี่มีห้างนี่แล้วห้องไทยออกมาได้ ดูดี
เหลี่ยมเนียนนะครับผม
นั่นครับ
พอเหยียบตรงเลยนะ
เฮ้ย เขาจีท่านให้ท่านเด็ดตัดลงนะครับว่าเขาจี
เหลี่ยมนะครับผม
ท่านเห็นจะชัดกัน
ปาดงาม งามครับ
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งห้างเบิ่งห้างเบิ่งห้าง
โอ้ตัดได้บ่ครับ
นี่
ตอนนี้เขายัง
อืม
น้ำเต็มสนิท
อืม นี่ครับเบิ้ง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 ไก่เบิ้งไก่
โอ้ เบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งใกล้ๆ
นี่ครับอืดโอ้ยยูยูยูมันมันมีสองงาป่ะมันติดสองงาได้เนี่ย
จัดให้ตัดแล้วงานหนึ่ง
เบิ่ง
ถึง
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกตกตก
มันติดสองงาติดสองงาเห็นบ่เห็นบ่น่ะ
เออเออเนี่ย
มันผัดสองงา ผัดสองงาโอ้
อุ้ย
น้ำหวานผัดสองงานะเห็นบ่ อืม
เสียดายนะครับผม โอเค
ตัดท่านเหนียวกันบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิตัดทางนี้ออกกันครับ
ตัดงานนี่ เออ
โอเคครับ เอาสิ โอ้มันงานหากันเนาะ
เอออย่ามีคนเกินลิมิติดอยู่เด่น
นี่ครับ
โอ้ยเชี่ยงานนี่เด้
นี่ครับ
โอ้ยหน่อยกินเราได้ละครับ
ติดติดติด
ติดติดติดครับ
ติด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  เออ
ออกมาเลยครับเอาที่
โอเค
นี่ใจไว้จ่อไว้เบิก โอ้คนเสียตา อืมหวาน
พันเทียบบ่ครับ
อืมพออยู่ออกมาเห็นเบิ่ง
อุ้ย เขาเรียกหนีกระสีไตอึ้งนะครับขันมันมาให้ซะเดี๋ยว
งางออกซะน้ำหวานนี่ยานงาแตกเลย
เบิ่งครับงางามันถึงนะครับผมมันสองงานติดกัน
รุดออกซะเนาะ
เอาออกซะเพียง
รุดออกคือเอาเขี้ยวกว่า
แม่นหลุดออกคือเขา
รุดออกนี่คือเอาดินะเรื่องโซ่จะไม่ได้ออกใช่ดิ
เอาออกเลยเอาออกเลย
จะออกกันนะ
เอาไม่ออกเลย
ผมเคลียร์แม่มันออกนะ
งานซ้อนกันนะครับ
งานครับ
ป๊าดครับหัวน้ำแบบ บะโลบะโลยเลยครับผม
โอเคเลย
นี่
ป๊าดงาม
เฮ้ย
งามดีครับ
ยังมาเดียดเดียด
เขาออกสั้นก็เราขอความเฮีย เชียงดิ
นั่งปะ มันได้สิเศร้าเมานี่จ้ะ
อืมได้กินได้กินนั่นเบียร์ โอ้ว่าเป็นสปอนเซอร์
อ๋อบ่เป็นสปอนเซอร์นะครับผม
อยู่ในเฟรมเลท
โอ้
นั่นน่ะเที่ยวรถนะ
อ่ะถือว่าไงนะครับ
จะเคลียร์มาทางนี้
โอเคเลย
ไง
เอาเจ้ามันมันสิใหม่ของเพิ่นไหม
นี่ยัง ไปนี่ล่ะ
อืม
ขอขอลงขอลงเลยเอาเอางางาใหม่ออกเลย
เฮาโดนในงานน่ะ
ผมก็ควรวางซั่นน่ะ บ่บ่ได้บ่ได้
โอ้มันผีเบียมันสอนนะพี่
โอ้มันสอดมาพี่เดี๋ยว
ตัดตัดต่อดังจำตัดต่อดังจำ
ก็ตอนนี้มานี่มานี่
คิวตัดต่อดังจำเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เคลียร์นี่บ่ชั่วคราวเออโอเค
มานี่บ่บ่เดี๋ยวไอ้ที่โยกเอง
ตัดต่อดังจำตัดต่อตัดต่อเนียมกำกันมันมันมันสิถือน้ำมันอยู่
โอเค
โยก
มันงานไงพวด
น้ำหวานที่บุ มันคือมันแท่งงาเลย
งานที่มันเลยมาไหม
จะได้ปะปัด
เนี่ยงานเนี่ยตัดต่อดังจำเลย
โอ้ยปวดเลยปะ
หัวน้ำสีกไอ้เอ้ย
บ่ได้ครับบ่ได้
เออนะตัดนะเออ
โอเค
เออ
โอ้
อัน
นี่ครับโอ้ย
ตีนบีเด้อตีนบีเด้อไฟ
เดี๋ยวครับ
อืม
เฮ้ย
ครับนะครับมันหอยตอกตอนนะครับผม
โอ้ โอ้ยโอ้ยเขาแขนหรอก
โอ้มัน มันบ่เป็นหยังเป็นหยังพี่
ยังมันเห็นห้างดีนะเห็นปะ
ครับ นี่นะครับผม
โอเคครับถือว่าเอาสำเร็จออกไปแต่ว่า
อืด
เหยียบไฟเลย
ไปครับผม เดี๋ยวออกไปข้างนอกครับมันนี่
ไปครับผม
ก็บ่เข้าใจนะ
อืม ทางนี้ใส่เวลาไปประมาณ
ตีนเหยียบเนี่ยไอ้
สี่ห้านาทีนะครับ รวมๆแล้วกับเจ็ดนาทีนะครับลงกี่ปล่อยไปเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปลุยต่อ
หนึ่งก้อนนะครับ
ไปลุยกันต่อนะครับผม
เบิ่ง